สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พามาชมสวนผักนะครับ ผักกำลังงามครับผม ปลูกได้ 1 เดือนแล้วครับผม ปลอดสารพิษครับ ใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับผม มีผักกาดแล้วก็กะหล่ำนะครับ ส่วนนี้เป็นอัน ตัวนี้เป็นผักกาดครับ เนี่ย ฝั่งนี้เป็นกะหล่ำครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ มื้อนี้ฝนตกใส่พอดีครับ มื้อนี้ บรรยากาศกำลังดีครับผม ผักกำลังสวยเลยครับ ไปชมกันเลยครับผม